สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มกัน แถวสามของลายพิกุลเลยนะคะ จาก ที่ผ่านมานะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ตัว T T ขีดนะคะ คือพันหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมดสิบสองครั้ง รวมโซ่นะคะ แถวที่สองจะเป็น เรียกว่าหกหลักแล้วก็รวบ นะคะ คือให้เข้าใจความหมายตรงกันนะคะ แถวที่สามก็คือ เราจะทำแถวนี้จะเป็นการเริ่มขยายขยายเอ่อขยายลายแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นสี่หลักรวบหกหลักรวบสี่หลักรวบหกหลักรวบ จนจบ นะคะ เรามาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ขึ้นต้น ลายทุกครั้งก็คือโซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ ขึ้นหลักก่อนนะคะ หนึ่ง จำไว้เสมอขึ้นหลักจะต้องขึ้นแบบนี้ นะคะ ต่อไป ที่บอกว่า สี่หลักรวบนะคะ ก็คือว่า เริ่มต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิมนะคะหนึ่ง สอง สาม นะคะพันหนึ่งครั้ง ลงหลัก ลงตรงนี้นะคะ ออกมานะคะ สองหลักแล้วก็คือต่อไป ลงที่รูเดิมตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง ครั้งที่สองก็ลงที่รูเดิมเหมือนกันเนี่ยค่ะจะได้เป็นสี่หลัก นะคะ รวบ นะคะตามทันไหมคะ ต่อไป ตามด้วยโซ่ ตามด้วยหกหลัก ก็เริ่มจากโซ่สามก่อน นะคะต่อไปเหมือนเดิมค่ะ มาตรงนี้ เป็นสองหลักนะคะ ต่อไปทีเนี้ย เราจะไม่ข้ามขั้นเราจะลงที่ รูเดิมเหมือนเดิมนะคะรูเก่าเนี่ยค่ะ หนึ่ง รูเดิมอีกเหมือนกันสองครั้งนะคะ ทีนี้ ได้สี่หลักแล้วต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะที่หกหลักรวบเหมือนเหมือนแถวคราวที่แล้วก็คือข้ามไปรูถัดไปนะคะ เป็นห้า เป็นหก ระวังห่วงหลุดนะคะ ทีนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอหกหลักแล้วเรารวบ ตอนรวบก็ระวังนะคะจะหลุด นะคะเห็นไหมคะ ให้สังเกตที่ลายว่าตรงนี้ สี่ ตรงนี้นะคะ สี่หลักรวบก็คือหนึ่งสองสามสี่สี่หลักรวบ ต่อไปก็หกหลักรวบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่คือการขยายแถวนะคะ เอาใหม่ต่อไปก็คือสี่หลักรวบ หนึ่งสองสามนะคะ ต่อไปลง ช่องตรงนี้ สองต่อไปลงรูเดิม นะคะ สามต่อไปลงรูเดิม สี่ สี่หลักแล้วเราก็รวบ นะคะ ต่อไปหกหลัก หนึ่งสองสาม พันหนึ่งครั้งลงรูเดิม เป็นสองหลักนะคะ ลงรูเดิม หนึ่งสามสี่นะคะต่อไป ไปรูที่ห้าก็คือต้องข้ามหลักแล้ว ห้า หก นะคะเสร็จแล้วเราก็รวบ นะคะ นะคะสังเกต ทำถูกหรือไม่ให้ดูตรงนี้นะคะแถวนี้ก็คือว่า รูหลักเดิมตรงรูหลักข้างล่างตรงนี้จะต้องมีสามขา เอ่อหกหกอ่ะหกหลักแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แต่ดิฉันจะเรียกสามขาคือหนึ่งสองสามนะคะ ขาหนึ่งมีสองหลักเอางี้ดีกว่านะคะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะรูถัดไปก็คือว่า มี หกหลักเหมือนกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พอเข้าใจไหมคะนะคะ ต่อไปเรามาทำใหม่อันนี้เราคือหกแล้วใช่ไหมคะ มองทางด้านนี้นะคะคือหก ต่อไปก็คือสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม พันหนึ่งครั้งเข้าช่องนี้ นะคะ ได้สองหลักแล้วต่อไปหลักที่สามก็คือลงรูเดิม นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ เป็นสี่หลักแล้วก็รวบ นะคะ ต่อไปสี่แล้วก็ไปอะไรคะหกหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ นะคะ ต่อไปก็คือ ลงรูเดิมเหมือนกัน นะคะ สี่แล้วก็ห้า ห้าก็คือลง รูถัดไปนะคะ แล้วก็รวบ นะคะ สังเกตนะคะ ต่อมาแถวต่อมา รูต่อมาเมื่อกี้ก็จะมีเท่าไหร่คะ หกหลักเหมือนกัน นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็จะได้เป็นดอกขึ้นมาแล้ว ถ้าสังเกตดีๆนะคะ พอเข้าใจไหมคะ นะคะ ทำให้ครบ จนจบแถวนะคะ สี่ ต่อไปก็หก เห็นไหมคะ ในการจับไหมอย่างที่เคยบอกไปว่าให้จับไหมเป็น แบบนี้เพื่อที่เวลาเราดึง ไหมมันก็จะมาตามแรงแรงดึงของเรา นะคะ เราไม่ต้องไปหมุนมือ นะคะ อยากให้หัดตรงนี้ ตอนแรกก็อย่างที่บอกค่ะ อาจจะ ไม่ถนัดหรืออะไร แต่ว่า ทำไปได้ระยะหนึ่งอะค่ะ ก็จะ ถนัดเองนะคะ ต่อไปก็คือสี่ นะคะ ต่อไปก็คือหก ขอบพระคุณแล้วก็ขอโทษนะคะที่ วิดีโอ นี้ล่าช้าไปนิดนึงพอดี เหตุ ปัจจัยภายนอกต่างๆมีมากมายนะคะต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณเมมทุกเมมที่ให้กำลังใจซึ่งกันนะคะ ถ้าอยากจะให้สอนคิดว่าพอจะพอจะเข้าใจใน สิ่งที่ดิฉันได้พูดออกไปนะคะว่าอยากจะให้สอนเกี่ยวกับลายอะไรถ้าดิฉันพอทำได้ดิฉันก็ยินดีนะคะ ก็อาจจะคอมเมนต์มาหรือว่าส่งอีเมลมาให้ก็ได้นะคะยินดีค่ะ ถักไม่ต้องดึงให้แน่นนะคะดึงแบบสบายๆมือ นะคะจะได้หนึ่งจะได้ไม่เมื่อยด้วย นะคะสองก็ถ้าเผื่อเราถักแน่นไปอ่ะเราจะได้หมวกใบที่เล็ก นะคะ เพราะว่าอย่างอย่างถ้า ถ้าใบเล็กเกินก็จะกลายเป็นหมวกเด็กไปเลยแต่นี่อยากให้ใส่ได้พอดีพอดีนะคะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าถักแน่นจริงๆแล้วก็คงต้องไปใช้ เอ่อเข็มเบอร์เจ็ด เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครถักหลวมเกินไปก็อาจจะไปใช้เข็มเบอร์สี่ทับศูนย์ นะคะ แถวนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าทำไประยะหนึ่งแล้วจะไม่ยาก นะคะเพราะเป็นช่วงขยายลาย อาจจะสับสนนิดนึง ถ้าเผื่อจำไม่ได้ว่าถัก สี่หรือหกก็คือให้จดไว้หรือว่าให้นับ ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้จะเรียกว่าสี่แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะเรียกว่าหก นะคะต้องลองสังเกตดูอันนี้สี่รวบใช่ไหมคะอันนี้หกรวบนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้ก็คือสี่หก สี่หกเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า จะเหลือแบบนี้กับแบบนี้นะคะ มันไม่สามารถไปต่อได้นะคะ เป็นหลักสุดท้ายก็คือจะจบด้วยสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เข้า ตรงนี้ละช่องนี้นะคะ ต่อไปก็คือเข้าที่ ช่องเดิม นะคะ รวบ แต่ตรงนี้มีทริคอีกนิดนึงนะคะ จะเห็นได้ว่าที่ดิฉันบอกว่าช่องหนึ่งอะค่ะ จะมีหกขาถูกไหมคะ หกขา แต่ช่องสุดท้ายเนี่ย จะมีแค่สี่ขาถูกปะคะ เพราะว่า สี่ หก สี่ หก สี่ ทีนี้ว่า ช่องเนี้ยจะมีแค่สี่ขาถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วต้องเป็นเท่าไหร่คะ หกขา ฉะนั้นเราจะทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ซ้ำสี่อีกทีหนึ่ง ก็เท่ากับว่าตอนจบนี่ก็คือว่า สี่ สี่ ลงช่องเดิม แล้วก็รวบ เห็นไหมคะ จะได้เป็น หกขาแล้ว นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอเข้าใจไหมคะ นะคะ เอาใหม่นะคะ ขออีก ขอทวนอีกทีนึง เผื่อคนตามไม่ทันนะคะ อันนี้คือ สี่ หก ต่อไป มัน ช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ สี่ สี่ แล้วก็รวบ ไปที่ช่องตรงนี้แล้วก็ดึงไหมคืน จบแถว เพราะว่าถ้าเราทำสี่ตัวเดียวตรงนี้จะได้เท่ากับแค่สี่ สี่ขา แต่ที่ดิฉันบอกว่าช่องหนึ่งจะต้องได้หกขานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ทีนี้ก็ มาดูผลงานกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ ถ้ามันจะ เอ่อย่นนิดนึง หรืออะไรนิดนึงไม่ต้องไปสนใจนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้ารูปในการทำที่เราทำแถวต่อๆไปเอง นะคะ โอเค งั้น คลิปนี้ก็ขอจบแถวที่สามเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ